สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเรามาแนะนำบ้านสวยบ้านดีบ้านโคราชนะคะ มีดำเนินการเอกสารให้จนถึงวันโอนเลยนะคะ ทุกท่านบ้านในคลิปนี้นะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านราชประสงค์ตำบลตลาดจอหอ เนื้อที่เริ่มต้น สี่สิบสาม ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย เก้าสิบห้า ตารางเมตรนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ มีขนาด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่นนะคะ จอดรถได้ สอง คันค่ะ มาพร้อมกับของแถมเพียบเลยนะคะ มูลค่าร่วมแสนเลยทีเดียวนะคะทุกท่าน มิเตอร์ไฟ มิเตอร์น้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น สอง เครื่อง หลังคาโรงจอดรถอย่างดีนะคะ เตาแก๊สหัวฝัง เครื่องดูดควัน มุ้งลวด ผ้าม่านกัน ยู วี ฟรีค่าประเมิน ค่าจดจำนอง และค่าโอนค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ บ้านในคลิปนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลตลาด อำเภอจอหอ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่านมี ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าต้องการที่จะนัดชมบ้านนะคะ สามารถติดต่อไปได้โดยตรงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ JK โน๊ะ ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ